มาดูนะครับวิธีการทำเกี๊ยวปลานะครับ ขูดเกี๊ยวอันนี้อยู่ในชามนี้คือเราขูดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ต่อด้วยการนวดนะครับ นวดให้เนียนนะครับ วิธีการทำแบบนี้คือวิธีโบราณนะครับ สมัยใหม่เดี๋ยวนี้เขาจะใส่เครื่องแล้วนะครับแล้วก็บดนะครับใส่แป้งนะครับ เรายังใช้วิธีโบราณเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากให้ลูกค้าได้ทานที่มันเป็นปลาจริงๆครับ แป้งที่เห็นเนี่ยคือเป็นแป้งที่ปูกระดานนะครับดูสังเกตดูได้ตัดเนื้อปลาออกมาก็จะเป็นปลาเห็นไหมครับ ปลาที่มองทะลุลงไปยังเห็นพื้นโต๊ะอยู่ครับพื้นโต๊ะไม้ครับเห็นไหมครับ แป้งเนี่ยคือเรากันไม่ให้มันติดเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเรารอขึ้นตัวนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการห่อเกี๊ยวนะครับ อ่ามาดูนะครับ แบบโบราณนะครับอันนี้ อ่า ลองดูนะครับ ใส่หมูแล้วก็ห่อนะครับ เหมือนง่ายนะครับไม่ง่ายนะครับห่อเกี๊ยวห่อยากนะครับต้องคนถนัดนะครับคนเป็นไม่งั้นแตกหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูวิธีการต้มนะครับ ต้องต้มในน้ำเดือดนะครับถ้าต้มในน้ำไม่เดือดเนี่ย แป้งที่เราที่มันติดอยู่ที่ตัวนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันจะหายหมดเลยนะครับแล้วต่อไปเนี่ยมันจะหลุดหมดเลยหมูก็จะหลุดออกมาหมดเลยนะครับ มันจะไม่อยู่ในตัวแบบนี้นะครับ อ่าพอทีนี้ใกล้สุกก็ขึ้นมาเสร็จแล้วครับเกี๊ยวปลาของเรา